สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โต๊ะหมู่บูชากำแพงแสนค่ะ มาอีกแล้วค่ะ รุ่นใหม่นะคะ ทรงสูงมีกระจกด้านข้างนะคะ ด้านหน้าก็เป็นบานเปิดนะคะ อันนี้ติดคิ้วทองค่ะ อลูมิเนียม ซ้ายขวาเป็นบานเปิดนะคะ มีชั้นปรับระดับนะคะ ตรงกลางมีลิ้นชัก 3 ช่องใส่ของได้เยอะๆเลยค่ะ รุ่นนี้ขนาดใหญ่มากนะคะ ท็อปโต๊ะลามิเนตสีแดง หิ้งพระของทางร้านนะคะทำตามตลับเมตรจีนค่ะ เลขมงคลค่ะ เลขฮวงจุ้ยส่งโชคลาภนะคะ หน้าตักพระประธานสามารถแจ้งได้ค่ะ พื้นที่ตามทำตามพื้นที่ก็สามารถแจ้งได้นะคะ อันนี้เป็นบานเปิดสองข้างค่ะ ติดต้นโพแกะลายสีทอง ท็อปโต๊ะลามิเนตสีแดง ไฟ 3 ดวงนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ